3 ข้อ cool ๆของ PCX ข้อแรกดีไซน์โคตรเท่ ข้อ 2 ไฟสว่างมากตอนกลางคืน 3. กุญแจเป็นรีโมทแล้วนะครับ เวลาเปิดปิดรถก็สะดวกมากขึ้น เรามาลองสตาร์ทรถกันเลยดีกว่า กุญแจแค่อยู่ใกล้รถก็สตาร์ทได้แล้ว ง่ายมากๆ ไมล์วิ่งไป 32,000 โล ไฟเลี้ยวซ้ายติดทั้งหน้าปัดเรือนไมล์และหลอดไฟซ้าย ไฟเลี้ยวขวาก็ติดปกติ สตาร์ททีเดียวติดไม่ต้องใช้คันเร่งช่วย ระบบเครื่องทำงานปกติ และท่อไม่มีควันขาว ใครสนใจคันนี้ติดต่อเบอร์ตามที่ขึ้นไว้ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ ผมมีบริการหลังการขายด้วย รับประกันเครื่อง 3 เดือน มีปัญหาเรื่องเครื่อง ระบบไฟ น้ำมันเฟืองท้ายนำรถเข้ามา service ที่ร้านไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ตอนนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นซื้อรถแถมเงินให้ไปเลยอีก 1,000 บาท นอกจากนี้ยังแถมหมวกกันน็อกให้ไปเลยอีก 1 ใบ ผ้าเช็ดรถ 1 ผืน และน้ำยาเช็ดรถอีก 1 ขวด ทั้งรถและของแถมทั้งหมดนี้ในราคาเพียง 67,900 บาท สนใจโทร 081 720 0399 081 720 0399 ได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ